แม่งานปีนี้เราจะมาเลือกตั้งกันว่าปีหน้าใครจะเป็นแม่งานนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ๋า
อันนี้แย่งแย่งกันหรือเกี่ยงกันเนี่ย
เกี่ยงกันนะคะเนื่องจากน้ำตาลอาจจะแบบว่าขอติดภารกิจบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยอยากจะให้น้องๆหรือว่าพี่ๆในรุ่นต่อไปได้มาดำเนินการเผื่อจะได้มีไอเดียการจัดงานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ขอเสนอรายชื่อค่ะปีหน้าเป็นใครคะเป็นแม่งานค่ะ
ไอ้ดิว
พี่
ให้หาเสียงด้วยเหรอ
พี่ดิวอยู่กรุงเทพอ่ะ
บอกเลยว่าถ้าฉันได้จัดที่ปัตตานี
เออ ถ้าอีเจ้ได้อีเจ้จากปัตตานี ขอเสียงค่ะปีหน้าเสนอรายชื่อใครจะเป็นแม่งานคะ
พี่เล่โตโยต้าครับ
เออเล่เล่
ตุ้ยตุ้ยกับพี่มีพี่มีบอกให้บอกพี่เล่
เออเออเล่โตโยต้า นะคะมีมีมีรายชื่อใครอีกไหมคะ จ๊ะ
เฮ้ยหน้าดีสุดแล้วดูเป็นกำนันมากเลยดูเป็นแบบ
เออเออ
ทหารมากอ่ะวันนี้
เป็นผู้จัดการเป็นผู้จัดการเออเออ น้ำตาลขออนุญาตเสนอปีหน้าให้เป็นน้องบอยกับน้องหนิงค่ะ เพราะว่าที่หนึ่งเห็นถึงศักยภาพว่าวันนี้น้องทั้งสองคนโตแล้วแล้วก็สามารถทำธุรกิจของตัวเองได้อย่างรุ่งโรจน์ถ้าจะพึ่งอีฟุกคงเป็นไปไม่ได้ นะคะต้องขออนุญาตให้เป็นน้องหนิงกับน้องบอยเชื่อได้ว่าปีหน้างานจะอลังการ
เออทุกอย่างฟรีตบมือครับ
เออพี่น้ำตาลจะขออนุญาตช่วยประสานงานเรื่องเชิญพี่ๆน้องๆทุกคนแต่ว่าเรื่องของคอนเซปต์งานรายละเอียดสถานที่ที่ไหนยังไงอยากจะให้น้องบอยกับน้องหนิงช่วยกันแล้วบอกมาอีกทีหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวพี่จะเชิญพี่ๆน้องๆทุกคนมาช่วยกัน
พี่ตาลอันนี้เขาเรียกว่าบังคับให้จัดไม่เรียกว่าโหวต
ไม่ได้บอก
แม่เป็นการให้เสนอ
เอาเหรอ ไม่ได้บอก
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้อันนี้มอบหมายงานแล้วนะ
หมายงานเนี่ย โกรธอะไรอย่างเงี้ยแล้วหล่อนก็บอกยังไม่มีใครเสนอมีเสนอกำนันคนเดียว พอกำนันบอกขาดปุ๊บกูบอกโยนอันนี้เลยอ่ะ กูงงมาก
เฮ้ยหวยหวย
เขาหาเสียงด้วยอ่ะ
อ๋อ ไม่ เห็นถึงศักยภาพว่าเขาโอเคสุดแล้วเออ
พูดได้เนี่ยพูดอีก
เออเออน้ำตาเลยเสนอ ใครใครเห็นด้วยว่าพี่บอยกับพี่หนิงคะ น้องบอยกับน้องหนิงคะชูมือหน่อยแล้ว
ไม่เห็นด้วยเหรอ
ไม่ใครเห็นด้วยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีใครใครเห็นด้วยว่าปีหน้าจะให้น้องบอยกับน้องหนิงจัดงาน
ไหน ด้วยยกมือเห็นด้วยยกมือ
ชูมือหน่อย ใครไม่ชูกูให้มึงจัดดาวเจ
อ่า จากที่ไหนสถานที่
เอกฉันท์เอกฉันท์แล้วพอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่เดี๋ยวดิเฮ้ย
ไม่
ใครเรียก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสีย
ปีที่แล้วผมจัดห้ามพูดปีแล้วผมจัด
จัดนู่นไงในโอริซูสไงเฮ้ยไม่ใช่โอริซูสเนี่ย
อะไรอะไร
ปี ปี ปีที่แล้วไอ้ตุ้ยจัดปีที่แล้วไอ้ตุ้ยจัดที่นี่ที่นี่
เออ
ตอนนี้เจ๊งไปแล้วไอ้ตุ้ยจัดเจ๊งไปแล้ว
จัดนู่นไง
อ่ะที่ไหน
ต่อไง
เออไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
ผมช่วยพี่ไง
เฮ้ยกูมาช่วยปีนั้นเนี่ยจำได้ว่าช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
ช่วย ฆ่ากูให้ตาย เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าตายแล้วทีนี้จากที่วัดนครสวรรค์ไม่เดียว ไม่จะไปที่อื่นอีกเลย ไปชดไปชด
เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่รุ่นแรกที่จัดจัดที่อังกอร์
ฟังก่อน
จัดปุ๊บร้าน
ร้านเจ๊ง
ขอบคุณมาก รุ่นที่สองรุ่นที่สองน้ำตาล
ที่ไหนคะ อาจารย์เสวยก่อน
ที่ไหนวะ
ตอน
อาจารย์ผา
ที่เราถ่ายรูปรวมไงแล้วก็อัดกรอบส่งมา
อ๋อ
เออปีที่สองปีที่สองอังกอร์เป็นรุ่นเชียร์ลีดเดอร์
เขาเจ๊งไปแล้ว
เจ๊งไปแล้ว
รุ่นที่สามคือ
พอรุ่นต่อไปบอลบอล
บอล
บอลบอลผับชุดสีแดงไงคอนเซ็ปต์ชุดสีแด
บอลเก้บอลเก้
ไอ้บอลเกะบอลเกะ
เจ๊งไปแล้วกันข้างหลัง
เดี๋ยว
ชุดสีแดงแล้วก็พอปีถัดมาปีที่แล้วก็เป็นไอ้ตุ้ย
แล้วเป็นไง
เจ๊งเหมือนกันร้านนี้เจ๊งไปแล้วร้านนี้ก็เจ๊งต่อนะ
อ่า
และปีนี้ก็
อีฟุก อีฟุกไม่สนใจ ก็เลยมาควบต่อได้ประมาณสักสองสามวันที่ผ่านมาก็เลยเพิ่งจะมารู้คอนเซ็ปต์คลอดออกมากระทันหันก็ต้องขอโทษทุกๆคน
คอนเซ็ปต์พ่อที่งานศพ
จริงคอนเซ็ปต์คลอดที่งานศพเมื่อคืนนี้เป็นสีขาว
ก็อย่างนี้ส่วนส่วนปีหน้าน้องหญิงจะจัดที่ไหนก็ถามในนครสวรรค์ร้านไหนอยากเจ๊งครับ
เออ
บอกเขาไป
เฮ้ยไปจัดบ้านพี่จุง
อยู่อยู่เหรอไม่อยู่
เขาเสนอมาเขาอยากให้บ้านเขา
เขาจัดไปไหน
ไม่อยู่ เอาเบอร์โทรศัพท์ก็เดี๋ยวปีหน้าเป็นน้องบอยกับน้องหนิงแต่ว่าเรื่องคอนเซ็ปต์แล้วก็เรื่องของสถานที่เขาแจ้งอีกทีนึงแล้วพี่น้ำตาลจะช่วยประสานงานเรื่อง contact กับทุกๆคนให้นะคะ
คือโหวตแล้วใช่ไหม
ไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้อีกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำนันถ่ายหน้ามึงช่วยเหลือเสียงโหวตให้กำนันด้วย เนี่ยมึงยกทางนี้หมดเลย
ไปยังไม่เล่ไว้ยังไม่เล่ไว้
เออถ่ายที่หน้าเขานะ
ให้น้องให้น้อง
เฮ้ย
ถ่ายลง
ปีหน้า
เดี๋ยวนี้โอเล่ โอเล่เขาไปถึงผู้จัดการโตโยต้าเลยนะเว้ยเขามีความรับผิดชอบเลย
เนี่ยนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
นะเว้ยใช่
เนี่ย
ใช่
ไหนอ่ะ
เขามีความรับผิดชอบแล้วนะ
โตโยต้าเจ้าพระยาผู้จัดการจริงปะเนี่ย
โตโยต้าเจ้าพระยาทุกวันนี้ขายรถไม่ได้สักคันเขาไปซื้อโตโยต้าหนึ่งเก้าแปดหนึ่งกันหมด
ใช่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จนะคุยข้างนอกเลย นายนายยิ่งว่าอยู่ที่แล้ว
ค่ะ
ส่งมอบส่งมอบหน่อย
ส่งขอขออนุญาตส่งมอบหน้าที่ให้กับน้องหนิงและน้องบอยค่ะ
สู้ๆอ่ะ
มา ไปข้างนอกเลยน้อง
พี่เหน่ง
กล่าวอะไรสักนิดค่ะ
หน้าเลยข้างหน้าเลย
เกาเกาคำดีใจเลยดีใจเลย รับเกียรติดีใจเลย
เฮ้ยมึงไม่มึงไม่แบบเฮ้ย
โอนโอนตลอดเลย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอะไรเงี้ย
อะไร
ปีหน้า
รักการแม่ผมรักแม่โอนเลย
ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆแล้วก็ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ไม่รู้ว่าใครรุ่นเดียวกันหรือรุ่นแก่กว่าเนาะ เราก็เหมือนครอบครัวเนาะอันนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่บอยมา
พี่หมด พี่หมด
เนาะจริงๆแล้ว จริงๆแล้วที่อยู่เนี่ย
ไม่ได้ว่า ไอ้ว่าหนู
ก็คือเป็นปีแรกที่บอยมา
เดี๋ยววันหลังพี่ไปหาหนูเพื่อพิสูจน์
มาพร้อมๆกับพวกพี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วปีที่สองที่ปีแรกไปขึ้นจันทร์ด้วยกันเนาะ
และพี่บงเมื่อกี้น้องก็จับมือหนูแล้วแสดงว่าตบ
ก็ถือว่าโอเคเพราะฉะนั้นในเมื่อ
จันผา
เฮ้ยโอ้โหลูกฉันไม่ใช่ลูกฉันนะ
ไม่รู้ไม่รู้
เอ๊ะเอ๊ะแล้วถ้าเขาไปจับเขาติดมหานคร
ทหารเรือ
ไปไหนนะไปจัดที่ไหนนะ
หามไส้นะ
จันผาไง
ยังไปถึงปีนั้นปีแรกที่บอยไปเป็นจันผาจำได้ค่ะที่
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ตัวน้อยๆอยู่เลย ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่พวกพี่
เฮ้ย
อาจจะมีคนไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร
โอ้ยใครไม่เห็นด้วย
กินเหล้าป่ะ
ก็นับหนึ่งคน
ไปกินเบียร์
นะก็ขอบคุณที่ที่ไว้วางใจนะคะก็รับรองว่าปีหน้างานต้องออกมาแบบ
แล้วทำงาน
นี่ ทำไมจะไม่ไว้ใจไม่ไม่เห็นจะยากเลย สีขาวจัดที่แดดแดดที่ พูดแค่นี้บอกฉันน่ะ ยากตรงไหนอ่ะ
เออแค่จัน ถ้าเคลียร์สถานที่กับบอกทีมงาน
ปีมเพิ่งคลอดเลยค่ะสีขาวแค่นี้
คิดแล้วเขาคิดแล้ว
ก็ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับส่วนเรื่องธีมแล้วก็สถานที่เดี๋ยวใกล้ๆเนาะปีหน้าเรานัดกันอีกทีเดี๋ยวจะประสานงาน แน่นอนค่ะก็จะประสานงานไปทางพี่ตาลนะคะ
ไอ้เจ๊มีคนถามว่างานเลิกยัง
ใครวะน่ะ
พี่ออย
อ๋อ
คิดว่าเขาจะรับปะ
เหรอ ง่ายดีกูบอกว่าไม่ต้องเครียด แค่บอกว่าที่แดดแดดที่สีขาวแค่นี้เอง
แล้วแล้วสรุปว่าเขาจัดที่ไหนนะ ปีหน้า
ก็มันไม่ทันเพราะว่าปีนี้วุ่นวายว่าไปติดงานพ่อเจคอนด้วยเราก็เลยเหมือนไปช่วยกันตรงนั้นด้วยกระจิกกระจายจะให้มาคิดธีมงานมันก็เลยแบบนิดนึงเราก็ต้องแบ่ง
ช่วยอะไร
ไปช่วยจัดงานเขา ไปช่วยดูแลความเรียบร้อย
ทำอะไร
ทำอะไรถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
ทำอะไร
ไปไปที่ที่นี่งานหน้างานเฉยๆเออ
ลำกูก็เห็นอาจารย์เขาลำ
ก็
มึงจ้างพวงหรีดเขาไปวางด้วย มึงจะทำอะไร ข้าวต้ม
ไม่
ก็ไม่ใช่
ก็ไปไป
โอเค
ไปหน้าร้านเขาแล้วก็ไปบอกเขาว่าเจ๊เสียใจด้วยนะแค่นี้เออก็เป็นกำลังใจให้เขา
เป็นก็บอกไปที่ว่าเป็นตัวแทนพี่น้องไป
เออเป็นตัวแทนพี่น้องไปถ่ายรูปไปทำงาน
ฝั่งนู้นหมดฝั่งนู้นปลาหมดยัง
ใส่ซองไปเท่าไหร่ห้าสิบ
สามร้อย
แล้วก็เอาขนมกับสามกล่อง
สามกล่องเอาขนมกลับสามกล่องนะคะ
เจ้าภาพ
กินข้าวต้มอีกสองถ้วย
เจ้าภาพดีใจน้ำตาไหล
ขนมหาย
เจ๊หนูเลยอ่ะ
ห่อแล้วชอบกลับบ้านด้วย
เออนะคะ
ไม่ อย่าไปว่าพี่ตาลเพราะพี่ตาลจะเป็นคนจ่ายค่าพวงหรีดเราห้ามว่า
ฮะ
โหวตโหวตโหวตยกมือยกมือ
โจ้ยมึงถามกูบ้างไหม
นะ
ถามกูบ้างไหม
อาจารย์ ให้อาจารย์ไปกล่าวเลย
ขอเรียนเชิญอาจารย์แจ็คค่ะวันนี้กล่าวความรู้สึกที่พวกเราทุกคนมาช่วยจัดงานวันเกิด ให้กับเขาแต่เพียงผู้เดียว
แล้วฟิตฟิตมาปีกว่า
เดี๋ยวจะได้ไปถ่ายรูปทีเดียวแล้ว
ฟิตมาปีกว่า
ใช่
นี่ไม่ได้สั่งนะอาจารย์ขอร้อง
ยังมาครบกันแล้วเหรอ
ครบแล้ว
เหลืออีออยคนเดียวค่ะกำลังเดินทางมายังไม่ถึง
พูดหมดต้องไปเที่ยวอยู่
ไม่เห็นรับเลย
ค่ะ โอเคค่ะก็ เอ่อ สวัสดีคุณแม่นะคะแล้วก็ทุกๆคนนะคะ
ขอขอ เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ
เย้ขอ
โอเค
อะไร
ไม่อยู่ครับ
ก็ รู้สึกดีใจทุกๆปีนะคะ ที่ ทุกๆคนยังรักแล้วก็ ยังเป็นห่วงกันอยู่ตลอดเวลานะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทุกๆคนได้มาเจอกันเนาะ ได้มาอยู่ด้วยกันได้มากินข้าวด้วยกัน
เนี่ยเหรอ ใส่ที่ญี่ปุ่นมา
อ้าวกำนันบอม กำนันมันไม่ฟัง
เดี๋ยวถ้าโทษผมแล้วโทษเฮียเลยนะ
เออ
คุณอย่างเดียวเลยเนี่ย
พอประมูลไม่ได้มึงโวยวายเหรอ กูล้มโต๊ะก็ได้ถ้ามึงอยากได้มากอ่ะ
ลงทุนไปตั้งเยอะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะแล้วก็ ที่สำคัญเนาะขอให้รักกันแบบนี้ตลอดไปนะคะหนักนิดเบาหน่อยอะไรก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะอย่า ให้มันติดข้องหมองใจนะคะมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันนะไม่นานเราก็ตายแล้ว
อ้าว
นานเหรอ บอมอยู่อีกสามวันน่ะ
ยัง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 ไม่เป็นไร
เหรอ
เออ
นะ ก็ ขอบคุณมากๆทุกๆปีก็จะมีอย่างเงี้ยนะคะ ดีกันมั่งรักกันมั่ง
เดี๋ยวปีนี้ไม่มีดราม่าใช่ไหม
ทะเลาะกันมั่งไม่ดราม่าไม่ดราม่า
ปีนี้ไม่มีนะโอเค
นะคะ
อะไรนะปีที่แล้วดราม่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
มีหรือ
นั่นน่ะสิ
ไม่มีคาวบอยเขาไม่มี
มีปะ
ไม่มี
ปีแล้วมีเงี้ย
ใครทำอะไร
จำ
ใครอ่ะ ตัวดีตัวดี อีปุ้ยจะตัวเดียวเลย
อ้าว
นะตลอดก็ไม่มีอะไรเนาะก็ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะอุตส่าห์เสียสละเวลาเวลา นะเสียสละหลายๆอย่าง เสียสละผัวมาด้วยนะ
อยู่ในรถอยู่ในรถ
รออยู่ในรถ
เล่าเหมือนแอนเกิดเบอร์
ก็ โอเคนะไม่รู้ มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้ก็เชี่ย
จริงอะไรเขาด่าเขาทำไมนะ
เออเขาจัดการให้เนี่ยปีหน้า ด่าทำไม
เป็นเป็นไม่ใช่เป็นคำขอบคุณ
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เป็นภาษาจีน
พี่พี่ออยถึงหน้าค่ายแล้ว
เราแป้งเบอร์เดียวแม่
หน้าค่ายแล้ว
ลูกนะก็คือกัน
เหมือนมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ได้ อาจารย์ โทษนะถามจริงนะ
อ่ะ
ตอนหนุ่มๆอาจารย์
อย่างนี้
ไม่ตอน
ก็ถาม
บ้านแม่อยู่ไหนอะ อาจารย์ไม่ใช่ของปีหรือเปล่าตอนหนุ่มๆอะ
อ่าบ้านอยู่ไผ่สาลี
เออ
ต้องผ่านหนองปิง
อ๋อ นี่ป่าอ้อยเกลือนี่เอง
ป่าอ้อยในนี่
อ๋อ
เอาละ มา โอเค
แต่เราเพลงสองเพลงรอออยเนี่ยเดี๋ยวก็ถึง
เออพี่ออยถึงหน้าค่ายแล้วหน้า
เอาเดี๋ยวออยมา
ออยกำลังมาค่ะ
ค่ายแล้ว
โอ้มันยังจะมาอีกเหรอ
ออยไปทำงานของออฟฟิศตีรถมาเอ่อขึ้นเครื่องมาลงที่กรุงเทพแล้วก็ตีรถมาเลยค่ะ
เป็นไงล่ะใจถึงปะล่ะ
ใช่
อ๋อ
คือขึ้นเครื่องลงปุ๊บมาเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องมีรางวัลหมาไก่ให้พี่ออย
อย่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะย้อนไปงานแต่งมันอีกที ลูกสะใภ้ฉันมาป่ะ
เฮ้ยเขยเขย
อย่าอย่าอย่า
ใช่เหรอ เออ
อะไร
ฮะ
รู้สึกช้าสิไม่คิดว่าจะคิดถึง ไม่คิดว่าจะคิดถึงหนู
นี่เขาถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวมันจะเปิดดู
พี่ออยพี่ออยก็ได้ยินเลยนะใครพูดอะไรมั้งอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยลูกออย ลูกเขยมาป้า
มันคือเรื่องจริงเหรอ
เจเจ ปีนี้ต้องขอบคุณพี่ตีด้วย
เออตีก็ไม่เคยมาเลยจริงๆอ่ะไม่ค่อยอะไรจริงนะ
แขกเซอร์ไพรส์แขกเซอร์ไพรส์
เจ็ดแปดปีเก้าปีแล้ว
ตั้งแต่จบไป เก้าปี
เออ
ไม่เคยคิดมา
ใช่
เออปีนี้มา
นะ เอาไหม
อุ้ยสิบกว่าปีแล้วเหรอ สิบกว่าปีแล้วเจเจ
เพิ่งอาตีบอกเพิ่งคิดได้
รุ่นไหนเนี่ย
ฮะ
รุ่นไหนเนี่ย
ตีรุ่นใครวะ
ลดลดความหน้าแหก
โอ้
ลดลดความไม่ต้องพี่เขินใช่ไหม
ไอ้ตอนนี้ยังคณะเดียวอยู่วะ
นี่แหละรุ่นเดียวกัน
อ๋อพี่พี่สามกันมาก่อนนะ
ไม่ทันมั้ง
ไว้นี่มารุ่นตุ้ยหน่อยฮะ
รุ่นนั้นเป็นใครอ่ะ อุ้ยอีนี่เนี่ยตัวดี
เนี่ยนะ
ใช่
เร็ว
มึงอ่ะ
ไม่ได้ไป
ฮะ
ไม่ได้ไป
แต่เป็นคนดูต้นทางไง ใช่ไหม
มึงไอ้ยินไอ้เคอรุ่นแหมแฟนเองก็แหละ
อ้าวอ้าวอ้าวยังไง
ไอ้ไอ้เคอไอ้นัทไอ้
อ่ะ
เออ
อุ้ยไอ้ช้าง
อ่ะเขาเลิกกันแล้ว
เดี๋ยว เขาไปกันสองคนไม่ใช่หรอ
ไปเยอะ
พี่ตีไปกับใคร
เออ
เอาไปกับพี่อุ้ย
ไปกันสองคนเพราะไอ้ช้างไอ้ไอ้ไอ้บอลกับกู
มันเป็นใครให้ช้างเนี่ย
เออ
บอกแล้วอะไรไอ้พ้นหน่อย
เออ
อ๋อไอ้นัทไอ้นัทไอ้อุ้ย
นี่ไงนี่ไง
เออ
พี่ช้างหนีวิทยาการเลยเหรอ
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม
ตั้ม
ไม่รู้สิฉันก็ดาววิทยาศาสตร์อ่ะ เขาก็เดือนวิทยาการ
เออ เออเออ
ออกลูกมากูกาบาทเอียบ้า
แล้วก็หวังว่าพี่ตีจะมาสนุกกับเราแบบนี้ทุกปีด้วยนะคะ
ใช่ตอนนี้เรียนด็อกเตอร์แล้วนะ
อ๋อ
จะจบแล้วว่าที่ด็อกเตอร์
จริง สอนที่ไหนอ่ะ ไม่ต้องไปก็ได้เสียงดังมากรู้ตัวเลย
แล้วก็ขอบขอบคุณพี่ดิวขอบคุณอีเจด้วยนะคะ
พี่ดิวก็เจ้าของ ฟิตเนสแล้ว
ฟิตเนส
ใช่ไหม
ค่ะขอบคุณเจ๊บอมด้วยที่มาสนุกกับเราแบบนี้เป็นประจำทุกปี
มาแล้ว
จ้ะ
ถึงแม้ว่างานจะรัดตัวขนาดไหน
กูถ่ายภาพนิ่งเยอะมากตอนเนี้ย
ใช่
เออ
อะไรนะ
ภาพนิ่ง
โทรไปกูอยู่อีกงานนึงเพิ่งเสร็จเดี๋ยวกูกำลังจะไปอีกงานนึงแต่เดี๋ยวเสร็จแล้วกูจะรีบไป
อย่าอะไรกูเห็นถ่ายรูปก็ผู้ชายตลอด เดี๋ยว เดี๋ยวโผล่ข้างหลังมั่งเดี๋ยวข้างหน้ามั่ง
งานยุ่งแค่ไหนก็มาขอบคุณค่ะ
เอ อ อ๋อเหรอ มาจริง
ขอบคุณขอบคุณฟุกกี้โชว์ด้วย
ใช่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งผ่านอย่าเพิ่งผ่านกูยัง
อ๋อยังยังยังเพิ่งพูดถึงมัน
อย่าเพิ่งผ่าน
ผ่านก็ได้
จ้า จ้าจ้า
นะ เดี๋ยวถามก่อนมาป่ะคนนั้นน่ะ
ไม่มา
วันเกิดลูกยังมา
เออ
จริงๆนะ
เออวันเกิดลูก
ขอบคุณอาจารย์ปีวันนี้วันเกิดลูกแต่เลือกที่จะมาวันเกิดอาจารย์เจ๊
เออ
อ่า
ไม่เพราะว่าลูกอะยังอยู่หลายปี
อ้าวอ้าวเฮ้ย
ว้า
หมายถึงว่า เอ๊ะ
ไม่คือลูกลูกยังเล็กไง
ดี อ๋อ
โอ้เห็นกันอยู่หลัดๆนะ
ก็ยังอยู่อีกหลายปีเหมือนกัน
ก็เอาอยู่หลายปีเหมือนกัน
ใช่อีกสามป
ค่ะขอบคุณอาจารย์ปีด้วยนะคะ
ี ใช
ถึงแม้ว่าจะเป็นถึงอาจารย์อาจารย์แต่ก็ยังทำตัว
่
สนิทกับพวกเราเหมือนเดิมนะคะขอบคุณด้วย
ดี
จ้ะ
นี่ก็เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการแล้ว
อ๋อเหรอคะ
เออ
เฮ้ยกูจะเมื่อการอะไรเนี่ยศูนย์ศิลป์
ผู้ช่วยผู้อำนวยการมหาวิทยา
ศูนย์ศีลศูนย์ศีล
อ๋อศูนย์ศีล
อะไรทำอะไรอ่ะ ถ่ายทอดสดก็ถ่าย
โอ้ยมีคนดูตั้งหนึ่งคน
เอ๊ะ
ใครอ่ะ
พ่อพ่อเก่าอาจารย์
ไป เหลี่ยมเล่เล่ไร
ถูกใจถูกใจจริง
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
แหมทำเป็นไม่จำไม่ได้
ก็นี่ไงก็คนที่เคยบอกว่าง่วงนอนแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนก็สะกิดอยู่นั่นแหละ
ไหนพวกแบบนี้
เออ เออเออ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเออ
ไม่ใช่คนนี้คนอีกคนนึง
หมามาอีนี่ก็
นี่ใช่ของขวัญนะ
ฮะ
ไอ้ของขวัญคือคนไหนว่าจำหน้าไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคขอบคุณ น้องจุ๋มด้วยนะคะ
ค่ะ
จริงๆไม่เคยอยากให้จุ๋มมาเลย
เอาจริงเหรอ
อยากให้
ทำไม
คิดว่าอยู่นะ
อยากให้ผัว
ไม่ได้ความมองหาไปไหนวะ
อยากให้ผัวอีจุ๋มมา
เออ
เออ
มึงด้วย ปีหน้าบอยคอนเซ็ปต์คือ
เออผู้ชาย
เอา
ผัวเจ้ด้วย
อีต้องอ่ะ
บอกว่า
อุ้ยนี่
อีต้อง
น้องอู
อันนี้มึงไลฟ์อยู่
ได้
อีเหี้ย
ด่ามา
ทำไมพูดดังมากไม่ใช่
นี่
ฮะ
มันมีลูกแล้วอย่าไปเรียกมันอี
ใช่ไง อ๋อ อ๋อ
โอ้ยเหี้ยเลยไม่ไม่พูดทะลึ่งนะ
อย่าไปเรียกเขาอีอย่าไปเรียกเขาอี
ทุกคนห้ามพูดทะลึ่ง
เดี๋ยวมึงจะได้เผลอเรียกหัวอีออยว่าอี
อ๋อ
ฮะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหลเหรอ
ตอน ตอนไลฟ์นี่ ผัวพี่ออยด้วยไหมไลฟ์ด้วยไลฟ์ด้วย
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
นี่ขายให้หมดแล้วนะต้องขายทุกคน
เฮ้ยออยเขาไม่เล่นเฟซออยเขาไม่เล่นเฟซ
เออมันไม่เล่น
เออ
ไม่อีออยไม่เล่นแต่พวกผัวจับกลัวผัวจับได้
ไม่ใช่
ไม่ก็เต็มที่
จ้า
มันเล่นแล้ว
เลยเอาให้หนัก
มันเล่นแล้วมันเพิ่ง
เล่นแล้ว
กลัวเมียของผัวจับได้
แอดมาเมื่อวาน
เออมันเพิ่งเปลี่ยนโปรไฟล์
อ๋อ
เออ
กลัวผัว
เออเออ
มันหาไปชาตินึงมันเพิ่งเปลี่ยนโปรไฟล์
เออ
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 กลัวผัวของ
เออ
เออ
ผัวจับได้
อีต้องปีหน้าเจอกันนะเอาหล่ะมารับขวัญเจเจบอกจะให้ทองบาทหนึ่ง
ฮะ
โห
โอ้ย
ทำไมเรื่องต้อง
กูรีบ
เจ๊เจ๊
เลยกูมีอยู่สามตัว
สิบบาท
สิบบาท
ใช่เพราะว่าบาทหนึ่งก็ไม่ขาย
เอาเหรอคะ
เขาขายแพรละสิบบาทสิบบาท ไปอย่างนั้นเลย
เออ
ไม่ไม่มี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 
จริงไหมล่ะ
มีมี
อะไร
มี
เฮียรับประกัน
อยู่
เอาสมบูรณ์
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันทีละคน
จริงไหมล่ะ
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
ซ้อมดิเป็นไรฟังซ้อมดิอยู่
เออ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 
ได้ทุกคนได้ทุกคนอย่าแย่งกัน
เฮียเฮีย
ผมรู้แล้วผมผมผมเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ไม่เฮ้ยงงเขาบอกแล้วงงอยู่ งงอยู่งงอยู่ยังไม่รู้ไง
เอามาเล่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 า
เองเคยเหมือนกันก็นั่งเดี๋ยวก็เหยียบกันอย่าแย่งกัน
ไม่คืนนี้บอมอยู่ด้วยวันนั้นน่ะ
ใช่
มึงถามเลยซ้อมดิดูเด็กสติซ้อมดิปุ๊บ พี่ผมรู้แล้วผมเป็นอะไร
มึงเป็นอะไรต้อง ไหลอยู่ปะวะ เมียมันเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมเป็น
จะลาดไม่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 
มันไม่ได้นะเกียรติ
แตกแยก
อ๋อ
มีลูกเลย
เป็นผู้ชายผมชอบเด็กสตรีน่ารักดี
เฮ้ยมันมีช่วงด้วยที่กินเหล้าอ่ะ ช่วงนี้กูสับสน
มึงเป็นคนบอกเขาเองนะให้หยุดนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออ
ต้องเลิกเมา